ก่อนนอนห้ามทำสิ่งเหล่านี้เด็ดขาดนะครับ ถ้าไม่อยากให้ร่างกายพังนะครับ ก่อนนอนเนี่ยมีหลายสิ่งนะครับที่ร่างกายเราควรหลีกเลี่ยง หากไม่อยากให้ร่างกายพังหรือส่งผลเสียต่อสุขภาพในระยะยาวนะครับ เริ่มจากข้อที่หนึ่งครับ คือการเล่นโทรศัพท์มือถือหรือจ้องหน้าจอนะครับ แสงสีฟ้าจากหน้าจอมือถือหรือคอมพิวเตอร์อาจรบกวนนะครับ การผลิตเมลาโทนินทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้ยากขึ้น และส่งผลต่อคุณภาพการนอนหลับนะครับ ดังนั้นถ้าไม่จำเป็นจริงๆนะครับ อย่าเล่นมือถือก่อนนอนสำคัญมากๆนะครับ แนะนำเลยนะครับ หนึ่งชั่วโมงก่อนนอนเนี่ยอย่าไปเล่นมือถือนะครับ ลองทำต่อเนื่องดูคุณจะเห็นความต่างเลยว่าเฮ้ยเมื่อก่อนเนี่ยฉันนอนหลับยาก แต่พอดูมือถือ พอ เลิกดูมือถือนะครับ นอนหลับได้ง่ายขึ้นนะครับผม ข้อที่สองครับ คือการดื่มคาเฟอีน หรือเครื่องดื่มที่มีการกระตุ้นนะครับ เช่น ชา กาแฟ หรือเครื่องดื่มชูกำลังทั้งหลายนะครับ เพราะจะทำให้หัวใจเราเนี่ยเต้นเร็วนะครับ แล้วก็สมองเนี่ยตื่นตัวจนยากที่จะผ่อนคลายได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยก่อนนอนไม่ควรดื่มสิ่งเหล่านี้นะครับ ก่อนนอนเนี่ยเราควรที่จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ย มันง่วงไปตามธรรมชาตินะครับ อย่าไปดื่มอะไรพวกนี้นะ เพราะว่าบางคนเนี่ยตอนเช้าอาจจะมีธุระ อาจจะทำให้เราเนี่ย ไม่สามารถที่จะนอนหลับพักผ่อนได้อย่างเต็มที่ ไม่สามารถนอนหลับได้อย่างเพียงพอนะครับ ข้อที่สามครับ การกินอาหารมื้อหนักๆนะครับ เช่นการกินบุฟเฟ่ต์นะครับ การกินก่อนนอนที่มากเกินไปเนี่ยครับ มันจะทำให้ระบบย่อยอาหารทำงานหนักมากนะครับ ส่งผลให้นอนหลับไม่สนิทนะครับ และอาจจะทำให้เกิดกรดไหลย้อนได้ด้วยนะครับ ผมเคยนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเคยมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับที่ เรียกได้ว่าอะไรอะ balance ชีวิตการทำงานและการใช้ชีวิตไม่สมดุลนะครับ จนแบบเอ่อต้องกิน ก่อนนอนนะครับ แล้วก็ดันไปกินเยอะนะครับ ทำให้มีปัญหานะครับ นอนหลับก็ยากนะครับ ทำอะไรก็ยากนะครับ แต่โชคดีที่รู้ก่อนว่าถ้า กินก่อนนอนเนี่ยอาจจะทำให้เราเป็นกรดไหลย้อนได้นะครับ ก็เลย ต้องนั่งอยู่ต้องนานนะฮะ ง่วงก็ง่วง ทรมานก็ทรมานนะฮะ แต่ก็ต้องอดไว้นะครับ ยังไม่นอนนะครับ เพราะถ้านอนเนี่ยเรารู้เลยว่ามีโอกาสสูงมากๆนะครับ ที่เราเนี่ยครับจะ มีปัญหาได้ในเรื่องของร่างกายนะครับ ผมก็เลยต้องอดทนไปก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเรากินอาหารมื้อหนักแล้วเรานอนเนี่ย มันจะทำให้เป็นกรดไหลย้อน ดังนั้นเนี่ยครับ ก่อนนอนเราไม่ควรกินอาหารมื้อที่มันหนักเกินไปนะครับ ใครที่จะกินบุฟเฟ่ต์เนี่ย คุณต้องเผื่อเวลาดีๆนะครับ เพราะว่าถ้าคุณกินบุฟเฟ่ต์เนี่ย คุณต้องเผื่อเวลาอย่างน้อยสัก สองถึงสาม ชั่วโมงก่อนนอนอ่ะ เป็นอย่างน้อยนะครับ เพราะว่า ระบบการย่อยอาหารคุณจะทำงานหนักมากๆ พอเขาทำงานหนักมากๆเนี่ย ผมบอกเลยนะครับว่า ถ้าคุณนอนน่ะมีโอกาสที่จะเป็นกรดไหลย้อนต้องระมัดระวังให้ดีนะครับ ข้อที่สี่ครับ การออกกำลังกายที่หนักและหักโหมเกินไป การออกกำลังกายใกล้เวลานอนมากเกินไปเนี่ยทำให้ร่างกายเราตื่นตัวนะครับ และอัตราการเต้นของหัวใจมันจะสูง ทำให้นอนหลับไม่สนิทหรือนอนไม่หลับได้ในร่างกายของคนบางคนนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยผมเคยคิดว่า นอนไม่หลับก็ไปออกกำลังกายสิ เพราะว่า มันจะได้ใช้พลังงาน เมื่อก่อนผมก็คิดแบบนี้ เคยเป็นนะครับ แต่พอไปออกกำลังกายก็นอนไม่หลับนะครับ เพราะว่าร่างกายเนี่ยมันมีการสูบฉีดเลือดนะครับ การเต้นของหัวใจสูงนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็อย่าออกกำลังกายหนักๆก่อนนอนนะครับ แนะนำว่าถ้าจะออกกำลังกายเนี่ยให้ออกช่วงก่อนนอนหลายชั่วโมงหน่อย จะดีกับตัวคุณเองนะครับ ไม่ใช่ดีกับใครเลยนะครับ ข้อที่ห้าครับ การดื่มแอลกอฮอล์นะครับ การดื่มแอลกอฮอล์เนี่ย ช่วงแรกๆเนี่ยบางคนอาจจะบอก เอ้า ก็ดื่มแล้วหลับง่ายนี่ บางคนไปดริงก์นะครับ ไปปาร์ตี้กับเพื่อนมาหลับนะฮะ แป๊บเดียวหลับ บางคนหลับที่ร้านด้วยซ้ำ ต้องให้เพื่อนแบกมาส่งนะครับ แต่มันจะทำให้คุณภาพการนอนของคุณเนี่ยแย่ลงนะครับ แล้วก็อาจจะทำให้คุณตื่นมาในกลางดึกนะครับ บางคนเนี่ย ดื่มแป๊บเดียวเนี่ย หลับแล้วง่วงแล้วเป็นภาระเพื่อนแล้วนะครับ เพื่อนต้องแบกไปส่งที่ห้องส่งที่คอนโดส่งที่บ้านนะครับ แต่บางคนนะครับหลับเร็วก็ตื่นเร็วนะครับ ตื่นกลางดึกทำให้นอนหลับพักผ่อนได้ไม่เต็มที่ นอนหลับพักผ่อนได้ไม่เพียงพอนั่นเองนะครับผม ข้อที่หกครับ เครียดเรื่องงานหรือคิดมากเกินไปก่อนนอนนะครับ การคิดมากก่อนนอนเนี่ยมันจะทำให้สมองคุณไม่ผ่อนคลายและยากนะครับที่จะเข้าสู่สภาวะหลับลึก คุณจำไว้อย่างหนึ่งนะครับ อะไรที่คุณเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ไม่ได้ อะไรที่คุณควบคุมไม่ได้ ไม่ต้องไปคิดถึงมัน ย้ำนะครับ ไม่ต้องไปคิดถึงสิ่งที่คุณเปลี่ยนแปลงไม่ได้ ควบคุมไม่ได้นะครับ เครียดไปแล้วผลลัพธ์มันเปลี่ยนไหม ถ้า เปลี่ยนเอาเลยเอาให้หนัก แต่ถ้าไม่เปลี่ยนกลับมามีสติ กลับมารักตัวเองนะครับ เพราะเมื่อคุณมีสติ เมื่อคุณรักตัวเอง เมื่อจิตคุณแจ่มใสผ่องใสเนี่ย บางทีเนี่ยผลลัพธ์มันเปลี่ยนด้วยตามหลักของกฎแรงดึงดูดนะครับ ดังนั้นนะครับ อะไรที่เราควบคุมไม่ได้เลย ไม่ต้องไปคิดถึงมัน อะไรที่ เราคุมหรือ เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงมันได้ อย่าไปยุ่งกับมัน เรายุ่งกับสิ่งที่เราควบคุมได้ดีกว่า อ่ะอย่างบางคนอย่างเงี้ยกลัวผลลัพธ์งานออกมาไม่ดีอย่างเงี้ย คุณจะไปบนไปสวดมนต์ไปนั่งสมาธิไปขอพรเอาเลย แต่คุณอย่าไปเครียดกับมัน เพราะยิ่งคุณเครียดผลลัพธ์มันจะยิ่งแย่นะครับ สำคัญมากนะข้อนี้นะ อย่าไปเครียดในสิ่งที่คุมไม่ได้นะครับ สู้เอาเวลาไปสวดมนต์นั่งสมาธิยังจะดีสักกว่านะครับผม ข้อที่เจ็ดครับ การนอนผิดเวลาเป็นประจำนะครับ การนอนดึกหรือการนอนเวลาที่ไม่แน่นอนเนี่ย บางครั้งเนี่ยมันทำให้ร่างกายปรับตัวไม่ทันนะครับ ส่งผลต่อระบบฮอร์โมนในระยะยาวนะครับ ก็ หลายท่านเนี่ยที่ทำอาชีพอิสระเนี่ยก็อาจจะเจอปัญหานี้นะครับ แต่ถ้าใครไม่เจอผมมองว่าถือว่าดีนะครับ ก็ฝึกนอนให้เป็นเวลานะครับ บางคนที่นอนดึกไปอยากจะเริ่มกลับมานอนเร็วขึ้นเนี่ย กลับมานอนหัวค่ำขึ้น ก็แนะนำว่าค่อยๆลดนะครับ อย่าไปหักดิบทีเดียว อย่าง ผมเคยมีอยู่ช่วงหนึ่งผมนอนดึกใช่ไหม อยากกลับมานอนช่วงสี่ทุ่มนะครับ สามทุ่มครึ่งเตรียมหมอนเตรียมนอน ปรากฏนอนไม่หลับอะ ดังนั้นเนี่ยต้องค่อยๆลดนะครับ ค่อยๆลดมานะ ค่อยๆปรับเวลาลงนะครับ ให้คุณลองปรับพฤติกรรมนะครับ เช่นฝึก ไม่ใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์สัก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงก่อนนอนนะครับ ดื่มน้ำอุ่นนิดๆหน่อยๆก่อนนอนนะครับ หรืออ่านหนังสือก่อนนอนก็ได้นะครับ บางทีเนี่ยการอ่านหนังสือแบบชิลๆสบายๆเนี่ยมันทำให้เราง่วงจริงๆนะฮะ ใครไม่เคยต้องลองนะครับ หรือจะสวดมนต์นั่งสมาธิตั้งจิตอธิษฐานก่อนนอนก็ได้นะครับ เพราะว่า ผมเคยฟังธรรมะนะจากหลายหลวงพ่อเลยนะครับ เขาบอกว่าถ้าเราสวดมนต์นั่งสมาธิจิตใจเราผ่องใสก่อนนอนเนี่ย อันนี้ไม่ได้แช่งใครนะฮะ ต่อให้มีใครสักคนนะครับที่ละสังขารไปตอนหลับก็จะไปสู่สุคติภูมิด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยทำจิตให้ผ่องใสแจ่มใสก่อนนอนกัน ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดติดตามให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ